สวัสดีครับ
ผมชื่อธนดล ชัยสุขครับ ชื่อเล่นชื่อภูเขาครับ
ผมชื่อเด็กชายชนพลชัยสุขครับ ชื่อเล่นชื่อซีครับ
เดือนที่หนึ่ง สัปดาห์แรก มีทุน
วันนี้กันสิ
มีทุนสะสมหนึ่งพันสี่ร้อย
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไร
คุยเรื่องอะไรครับ <laughs> วันวันนี้จะลาจนจะมาพูดถึงเรื่อง การเทรดจากหลักหมื่นสู่หลักล้านภายในหนึ่งปี เดือนที่หนึ่ง มีเอ่อไอ้ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรครับ เดือนที่เดือนที่หนึ่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สัปดาห์ที่หนึ่งทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อย กำไรอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ สัปดาห์ที่สองทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบกำไรสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สัปดาห์ที่สาม ทุนอยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกำไร ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สัปดาห์ที่สี่ ทุนสะสมอยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่กำไรอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสี่ครับ
ส่วนเดือนที่สองนะครับ สัปดาห์ที่ห้า ทุนสะสม สามพันสี่ร้อยสิบแปด กำไร แปดร้อยห้าสิบสี่ สัปดาห์ที่หก ทุนสะสม สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง กำไร หนึ่งพันหกสิบแปด สัปดาห์ที่เจ็ด ทุนสะสม ห้าพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด กำไร หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า สัปดาห์ที่แปด ทุนสะสม หกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก กำไร หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า
โอเค ได้ผมนะ เดือนที่สาม สัปสัปดาห์ที่เก้าทุนสะสมอยู่ที่แปดพันสามร้อยสิบห้ากำไรสองพันสองพันหกสิบแปด สัปดาห์ที่สิบทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบเอ็ดกำไรอยู่ที่หนึ่งสองพันหกร้อยแปด สัปดาห์ที่สิบเอ็ด ทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันสามสิบเก้ากำไรสามพันสองร้อยหกสิบ สัปดาห์ที่สิบสอง ทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบแปด กำไร สี่พันเจ็ดสิบห้า
ส่วนสัปดาห์ที่สี่ เดือนเดือนที่สี่ สัปดาห์ที่สิบสาม ทุนสะสม สองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสาม กำไร ห้าพันแปดสิบสาม สัปดาห์ที่สิบสี่ ทุนสะสม สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก กำไร หกพันสามร้อยหกสิบหก สัปดาห์ที่สิบห้า ทุนสะสม สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง กำไร เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สัปดาห์ที่สิบหก ทุนสะสม สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กำไร เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด
เดือนที่ห้า สัปดาห์ที่สิบเจ็ด ทุนสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด กำไร หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สัปดาห์ที่สิบแปด ทุนสะสมอยู่ที่ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กำไร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม สัปดาห์ที่สิบเก้า ทุนสะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบหก กำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบหก สัป สัปดาห์ที่ยี่สิบ ทุนสะสมอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กำไร สองหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก
ส่วนสัปดาห์ที่หก เอ้ยเดือนที่หก สัปดาห์ที่ยี่สิบเอ็ดทุนสะสมหนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กำไรสามหมื่นสามร้อยห้าสิบแปดสัปดาห์ที่ยี่สิบสองทุนสะสมหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดกำไรสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดสัปดาห์ที่ยี่สิบสามทุนสะสมหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ากำไรสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สัปดาห์ที่ยี่สิบสี่ทุนสะสมสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากำไรห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง
เดือนที่แปด สัปดาห์ที่สิบเก้า ทุนสะสมอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม กำไร หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าร้อยสิบหก สัปดาห์ที่สามสิบ ทุนสะสมอยู่ที่ เก้าแสนสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า กำไร สองแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง สัปดาห์ที่สามสิบเอ็ด ทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าร้อยสิบเอ็ด กำไร สองแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด สัปดาห์ที่สามสิบสอง ทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเก้า กำไร สามแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบ
เดือนที่สิบสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดทุนสะสมสี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบสามกำไรหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่สามสิบแปดทุนสะสมห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่ กำไรหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สัปดาห์ที่สามสิบเก้าทุนสะสมหกล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้า กำไรหนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า สัปดาห์ที่สี่สิบทุนสะสมแปดล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสี่กำไรสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก
เออ เมื่อกี้เลยไปครับตอนนี้ <laughs> จริงมันต้องเดือนเดือนที่เก้าก่อนครับ เดือนที่เก้า สัปดาห์สัปดาห์ที่สามสิบสาม ทุนสะสมหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบแปด กำไรสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง สัปดาห์ที่สามสิบสี่ ทุนสะสมอยู่ที่สอง สองล้านสองแสนแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ด กำไร ห้าแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยสาม สัปดาห์ที่สามสิบห้า ทุนสะสมอยู่ที่สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสิบสามกำไร หกแสนเก้า หกแสนเก้าหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม สัปดาห์ที่สามสิบหก ทุนสะสมอยู่ที่สามล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก กำไร หกแปดแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเจ็ด
เดือนที่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ด ทุนสะสม สิบล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า กำไร สองล้านหกแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ด สัปดาห์ที่สี่สิบสอง สิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กำไร สามล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ สัปดาห์ที่สี่สิบสาม ทุนสะสม สิบหกล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด กำไร สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ สัปดาห์ที่สี่สิบสี่ ทุนสะสม ยี่สิบล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กำไร ห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด
เดือนสุดท้ายเดือนที่สิบสองสัปดาห์อยู่ที่สิบห้าเอ้ย สัปดาห์ที่สิบห้า <laughs> ติดอ่าง สัปดาห์ที่สามสิบห้าสี่สิบห้าทุนสะสมอยู่ที่สอง ยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามสิบเก้ากำไร หกล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สัปดาห์ที่สี่สิบหก ทุนสะสมอยู่ที่สาม สามสิบสองล้าน หนึ่งแสน สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กำไร แปดล้านสามหมื่นห้าพันหกร้อยหก สัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามสิบ กำไร สิบล้านสี่หมื่นสิบเดี๋ยว พ่อ ทำไมมัน <laughs> อ่านยังไงอ่ะ <laughs> โอเค สิบล้านสี่หมื่นห้าห้าร้อยเจ็ด สัปดาห์ที่สี่สิบแปดห้าหมื่นสอง ห้าสิบล้านสองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งสิบกำไร สิบ สิบสองล้านห้า ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสี่ ติดอ่างมาก ขอโทษสำหรับการ พูดติด ติดเลยครับ ไอติกรรม ก็อันอันนี้คือการอะไรนะสรุปอะไรนะ
สำหรับ
หนึ่งหมื่นสู่หนึ่งล้านเนี่ย
ก็สรุปสรุปการเทรดจากหลักหมื่นสู่หลักล้านภายในหนึ่งปีนะครับ ก็จะลาจนช่องเราก็วันนี้ขอตัวไป ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ